รัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะรัฐมนตรีทราบเรื่องถอดละครเหนือเมฆกลางอากาศแล้วใช่ไหมคะ
ทราบทางการแจ้งมาทางโทรศัพท์แล้วก็ฟังข่าวผู้สื่อข่าวโทรมาถามทั้งวันเผอิญวันนี้ผมตรวจราชการอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็ทราบเรื่องจากข่าวแล้วก็การรายงานทางโทรศัพท์เข้ามาครับ
ค่ะรัฐมนตรีทราบข้อมูลชัดเจนอย่างเป็นทางการว่าละครเรื่องนี้จะไม่ออกอากาศคืนนี้แน่นอนเนี่ยกี่โมงของวันนี้คะ
เมื่อสักตอน1 ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมาครับ
ค่ะคนที่โทรมาแจ้งท่านนี่เป็นใครคะ
ผมได้ฝากถามทางอสมทไว้นะครับว่าให้ช่วยดูในประเด็นนี้นะครับก็ให้ทางเจ้าฝ่ายกฎหมายอสมทว่ามีประเด็นนี้อย่างไรทางอสมทได้มีการแจ้งเตือนช่อง3เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับก็ได้รับรายงานว่าไม่มีการดำเนินการใดๆจากอสมทไปนะครับ แล้วโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้ดูละครเรื่องนี้ด้วยต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับก็เลยไม่ทราบเนื้อหาสาระนะครับแล้วเมื่อเย็นนี้ได้คุยกันว่าเขาได้เห็นนะครับทางอสมทได้เห็นช่อง3ได้ขึ้นประกาศ กรณี ที่บอกว่าขอเปลี่ยนแปลงละครเรื่องใหม่ขึ้นมาแทนก็ทราบ อย่างที่เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้เท่านั้นเองครับ
ค่ะรัฐมนตรีคะถ้าจะให้ขยายความให้ชัดเจนเนี่ยนะคะความจริงแล้วคนที่จะตัดสินว่าละครเรื่องนี้จะได้ออกอากาศต่อไปหรือไม่เนี่ยอำนาจอยู่ที่ใครกันแน่คะ
คงต้องเรียนนะครับว่าช่อง3เป็นผู้ได้รับสัมปทานจากทางช่อง9อสมทนะครับช่อง9อสมท ก็จะมีคณะกรรมการนะครับโดยท่านผู้อำนวยการ ทางช่อง9นะครับถือว่าเป็นนายสถานีตามกฎหมายแล้วก็มีคณะกรรมการ
ค่ะ
จะเป็นชุดใหญ่นะมีตัวแทนจากหลายหน่วยงานเนื่องจากว่าเป็นมูลค่าสัมปทานที่เกิน 1,000 ล้านก็ต้องเข้าคณะกรรมการพรบร่วมทุนนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ โดยปกติคณะกรรมการก็จะดูเรื่องอื่นๆเรื่องเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องทางช่องเขาดูกันเองอยู่ประการหนึ่งนะครับและอีกประการหนึ่งก็ทางกสทช.ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่เป็นไปตามพรบคลื่นความถี่นะครับดังนั้นการพิจารณาว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับทางสถานีเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็มีทางกสทช.นะครับ
ค่ะ
ส่วนทางอสมทเองก็ดูในฐานะผู้ให้สัมปทานนะครับแต่เรื่องนี้ต้องเรียนว่าทางอสมทเองยืนยันว่าไม่ได้มีการติดต่อแจ้งให้ช่อง3ระงับการดำเนินการออกอากาศละครเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ค่ะอสมทที่รายงานมาที่รัฐมนตรีนะบอกว่าไม่ได้คุยกับช่อง3ให้งดออกอากาศละครเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับสอบถามผู้บริหารแล้วไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีบุคคลใดๆจากอสมทไปแจ้งทางช่อง3ใดๆเลยนะครับ
ค่ะแต่ทางอสมทเคยคุยกับช่อง3เรื่องเนื้อหาละครที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก่อนหน้านี้ไหมคะ
น่าจะไม่มีครับผมเพราะว่าถ้าเกิด มีการพูดคุยก็คงต้องรายงานว่าเป็นการพูดคุยมาก่อนนะครับเมื่อไม่มีการแจ้งแล้วก็ไม่มีการทราบเนื้อหามาก่อนก็คงไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้มาก่อนเลยครับ
ค่ะมีสายตรงนักการเมืองเองคุยกับช่อง3ไหมคะเพราะว่าถ้าเราดูจากขั้นตอนแล้วก็ไม่ต้องสงสัยกันแล้วว่าถ้าอสมทแจ้งท่านว่าไม่ได้คุยกับช่อง3เนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ลำดับความอย่างที่ควรจะเป็นดิฉันก็เลยถามตรงๆเลยว่าที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่านักการเมืองพรรคการเมืองหรือการเมืองไม่พอใจเนื้อหาละครเรื่องนี้น่ะ ท่านมีการพูดคุยกับใครในพรรคหรือว่าพูดคุยกับช่อง3เองไหมคะ
กับช่องสามไม่ได้พูดคุยนะครับกับการเมืองก็พยายามสอบถามเหมือนกันแต่ว่าผู้ที่ดูแลจริงๆตอนนี้ถ้าบอกว่าช่องสามเป็นผู้รับสัมปทานจากช่องเก้าผมเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกกำกับดูแลช่องเก้าก็มีผมคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมอย่างที่เรียนว่าไม่เคยรู้เรื่องแม้แต่เนื้อหาของละครจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปพูดคุยอะไรในเรื่องนี้กับทางช่องสามแล้วก็กล่าวโดย
ค่ะ
ด้วยความจริงเลยนะครับว่าไม่ทราบเรื่องนี้จริงๆเพิ่งจะทราบข่าวเมื่อเช้านี้เองแล้วก็วันนี้ก็มีโทรศัพท์เข้ามาทั้งวันนะครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีวราเทพเนี่ยรู้จักละครเรื่องนี้ตอนไหนคะ
เคยอาจจะมี คนที่บ้านเขาดูกันบ้างแต่ผมไม่ได้มีโอกาสดูละครนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เคยดูแต่แรงเงาครับบอกตามตรงว่าอาจจะดูบ้างเพราะตอนนั้นกระแสฮิตจริงๆเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้ไม่ฮิตในหมู่นักการเมืองเหรอคะ
อาจจะฮิตหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมเองไม่ได้ดูจริงๆครับ
ค่ะรัฐมนตรีคะหลังจากที่ท่านได้ข่าวแล้วจึงเรียนทราบว่าท่านขับรถอยู่แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะแต่ว่าได้โทรไปหาผู้บริหารช่อง3เองเลยไหมคะว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเป้าจะกลับไปอยู่ที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทันทีนะคะเรื่องนี้
ใช่ครับครับ ไม่ได้โทรครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เราก็ไม่มี อะไรที่จำเป็นต้องโทรไปหาช่องสามเพราะว่าขณะนี้ช่องสามเป็นผู้ชี้แจงออกมาแล้วนะครับช่องสามเขาก็ไม่ได้ชี้แจงว่าการเมืองเท่าที่ฟังก็คือว่าเป็นการชี้แจงว่าพิจารณาแล้วเป็นเรื่องของความเหมาะสมใช่ไหมครับถ้าจากที่ผมได้รับรายงานว่ามีคนดูการชี้แจงของช่องสามนะครับ
ค่ะ
ว่าเนื่องจากเนื้อหาสาระบางตอนมีความไม่เหมาะสม นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกเหตุผลว่าไม่ได้เหมาะ
ค่ะ
ใครเป็นคนบอกไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับทางช่องสามพิจารณาว่าความไม่เหมาะสมนั้นคือช่องสามเป็นผู้พิจารณาเองหรือไม่นะครับ
ค่ะรัฐมนตรีคะถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ได้สั่งนะคะแล้วท่านไม่ได้ดูละครเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำทางอสมทผู้บริหารบอกว่าไม่ได้พูดคุยกับช่อง3ให้ปรับผังก็คือถอดรายการถอดละครเรื่องนี้ไปเนี่ยนะคะ ดิฉันควรจะคุยกับใครถึงจะมีความกระจ่างเรื่องนี้อย่างเป็นทางการว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับการรับรู้ของประชาชนในการรับชมละครเรื่องนี้คะ
เตรงนี้ก็คงจะต้องถามละครับว่าคนที่บอกว่า ใครเข้าไปสั่ง จะสามารถบอกหรือไม่นะครับว่าเป็นใคร
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นก็ไม่รู้จะไปถามใครครับคงไม่มีใคร ทราบหรอกครับนอกจากคนที่ถ้าหากว่ามีการสั่งเข้าไปจริงๆนะผมใช้ด้วยความเป็นธรรมนะครับขออนุญาตที่จะพูดว่าถ้ามีเรื่องที่นอกเหนือจากการพิจารณาของช่อง3แล้วมีบุคคลอื่นซึ่งจะเป็นใครก็ตามก็คงจะเป็นเรื่องที่ช่อง3ต้องออกมาชี้แจงหรือมาพูดว่ามีจริงไหมหรือว่ามีในลักษณะใดมีเป็นเพียงการให้ข้อเสนอแนะและช่อง3ไปพิจารณาเองหรือประการใดก็สุดแล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะรัฐมนตรีคะเรียนจบเรื่องว่าทำไมถึงถอดเพราะอะไรนะคะเพราะอย่างที่ท่านตอบไปขอมาอีกหนึ่งมุมมองบ้างในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะซึ่งต้องเข้าใจการรับรู้ของประชาชนว่าต้องมีเสรีภาพเต็มที่นะคะแล้วก็การกำกับดูแลด้วยในมุมมองของท่านการที่สถานีใดก็แล้วแต่ตัดสินใจถอดผังรายการของตัวเองซึ่งกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาที่เกี่ยวข้องเช่นเหนือเมฆถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองในมุมมองของรัฐมนตรีประจำสำนักค่ะท่านมองว่าเรื่องนี้ควรจะแก้ไขแบบไหนหรือว่าช่อง3ควรจะทำอย่างไรต่อไปคะ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของการสื่อสารโลกออนไลน์ก็มีมากแสดงความคิดเห็นของผู้คนก็เยอะและในขณะที่ประเทศเราก็ต้องการความสามัคคีนะครับผมคิดว่าคงเป็นไปได้ว่าพรุ่งนี้คงจะลองให้ทางอสมท หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีโอกาสแลกเปลี่ยนความเห็นหรือพูดคุยทางช่อง3ดูนะครับถ้าหากมีความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงต่อนะครับผมมองเรื่องนี้ละเอียดอ่อนเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจและเป็นเรื่องของสื่อสารมวลชนนะครับก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นที่ ไปโทษใครว่าไปเป็นผู้ดำเนินการนะอยากให้เกิดความชัดเจนกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นนี้ก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกระทันหันแล้วก็รวดเร็วมากกับการที่ นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลความชัดเจนที่อาจจะพูดได้ขณะนี้ผมเองก็ต้องยอมรับว่า มีเพียงเท่าที่ได้บอกไปแล้วว่าไม่มีทางการเมืองแล้วไม่มีนโยบายใดๆที่ไปดำเนินการ ที่จะทำให้เกิดการระงับการถ่ายทอดใดๆทั้งสิ้นนะครับการออกอากาศ
เข้าใจค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะในอีกมุมหนึ่งนะคะในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักแล้วก็ลดหลั่นลำดับชั้นลงมาว่าท่านคุมอสมทด้วยแล้วก็ช่อง3ได้รับสัมปทานจากตัวอสมทเองเนี่ยนะคะท่านสามารถบอกผ่านไปหรือต่อสายโดยตรงกับช่อง3ได้เลยไหมคะว่าถ้ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ช่อง3น่าจะตัดสินใจกลับมาออกอากาศละครเหนือเมฆอีกครั้งนะคะ
ผมเองคง ต้องใช้เรื่องของการประสานงานผ่านทางท่านผู้อำนวยการนะครับเพราะว่า ทางช่อง3เองเนี่ยเป็นผู้ได้รับสัมปทาน จากทางช่อง9ผมเองกำกับดูแลช่อง9เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดอะไรคงจะพูดผ่านทางช่อง9ไปก่อนนะครับส่วนว่า
ค่ะ
จะกลับมาออกอากาศหรือไม่ออกอากาศอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าความเห็นเบื้องต้นผมไม่สามารถที่จะให้ความกระจ่างได้จริงๆเพราะว่าเนื้อหาสาระของละครเองก็ไม่เคยได้ดูเพราะฉะนั้นดุลพินิจในการที่จะพูดว่ามันเหมาะสมจะออกไม่ออกควรจะกลับมาไม่กลับมาต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะโดยมุมมองของท่านส่วนตัวนะคะท่านคิดว่าสถานีโทรทัศน์ใดๆก็แล้วแต่ถ้าจะสร้างเนื้อหาโดยเฉพาะละครสามารถวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยได้ไหมคะ
อ๋อผมคิดว่าใน รัฐธรรมนูญก็ตามในกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ตามเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการที่จะแสดงออกใดๆนะครับแต่ก็อยู่บนพื้นฐานของกรอบของกฎหมายนะครับถ้าตั้งคำถามนี้ก็กว้างไปสักนิดนึงนะ ไปดูในรายละเอียดเหมือนกันว่ามันกระทบต่อสิ่งที่มีข้อกำหนดของกรอบกฎหมายไว้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
เช่นเรื่องของการที่จะสร้างความเสียหายกับสังคมศีลธรรมอะไรต่างๆผมคิดว่า
ค่ะ
มันต้องแยก เป็นกรณีไปนะครับต้องดูในเนื้อหาสาระถ้าถามบอกว่าสามารถทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าเนื้อหา มากน้อยหนักเบาแค่ไหนอันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องกรณีไปครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะถ้าเราเปรียบเทียบกับการใช้สื่ออื่นๆนะคะในการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองในประเทศเราเองเนี่ยนะคะในส่วนของข่าวรายการข่าวบางแห่งบางรายการหรือแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์วารสารเกี่ยวข้องกับข่าวหรือแม้กระทั่งตัวหนังสือที่เขียนออกมาเป็นหนังสือเล่มเนี่ยนะคะการวิพากษ์วิจารณ์การสมมุติภาพที่เหมือนกับของจริงมากกับการเมืองไทยความจริงแล้วแทบจะไม่มีกรอบหรือว่าเอาเข้าจริงๆแล้วในวงการก็มองกันว่าแทบจะไม่ควรจะตีกรอบให้สำหรับการรับรู้ของประชาชนไหมคะเพราะฉะนั้นในคำตอบของท่านที่บอกเมื่อสักครู่นี้ ในแง่ของคำว่าความเหมาะสมเวลามันตีความก็ถกเถียงกันหลายเวทีนะคะว่าแล้วใครจะเป็นคนบอกว่าแค่ไหนเหมาะสมหรือแค่ไหนไม่เหมาะสมคะรัฐมนตรีคะ
คงจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบในแต่ละเรื่องนะครับในเรื่องของโทรทัศน์ที่ วิทยุก็ตามเนี่ยนะครับก็มีกฎหมายที่กสทช.ดูอยู่นะครับแต่ว่าในโลกออนไลน์ในสื่อบางชนิดที่ควบคุมไม่ถึงไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องยากที่ต้องหาทางหามาตรการในการดูแลกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้รับผิดชอบผมคิดว่าจิตสำนึกของคนที่นำเสนอก็มีส่วนนะครับในเรื่องของการที่
ค่ะ
ควรจะเป็นการสื่อ แสดงออกในสิ่งที่ผมคิดว่าจะไม่สร้างปัญหากับสังคมหรือว่าไม่ไปกระทบกับใครจนเกินขอบเขตหน้าที่อำนาจตามกฎหมายหรือสิทธิไม่ไปกระทบสิทธิของผู้อื่นนะครับ
ค่ะ รัฐมนตรีที่ท่านบอกว่าไม่ได้ชมละครเรื่องนี้เองนะคะแต่ว่าเวลาที่ผู้ที่ทำงานร่วมกันกับท่านนะคะได้มารายงานหรือว่ามาบรีฟประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานท่านให้ฟังเนี่ยนะคะมีการพูดถึงละครเรื่องนี้ว่าส่งผลกระทบกับรัฐบาลมีการวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบอาจจะถึงอดีตนายกทักษิณหรือแม้กระทั่งรัฐบาลในปัจจุบันมีข้อมูลแบบนี้เข้าหูท่านบ้างไหมคะจากคนทำงานกับท่านนะคะ
ยืนยันด้วยความสัตย์จริงไม่มีจริงๆครับ
ค่ะ
ไม่มีเรื่องนี้ได้ใครมาพูดให้ฟังเลยนะครับอาจจะเป็นว่าเข้าใจว่าเท่าที่สอบถามเห็นว่าเรื่องนี้ก็เพิ่งออกอากาศ ไม่นานหรือว่า
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีผู้คนดูกันมากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าถามคำถามเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ไม่มีนะครับผม
ค่ะเรียนเชื่อว่าคนจะดูมากเลยสำหรับวันนี้นะคะเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวก่อนหน้านี้ในช่วงไม่กี่วัน
จริงๆผมก็ตั้งใจจะดูนะครับเมื่อเช้ายังพูดกับนักข่าวว่าไม่ได้ดูเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่า เราบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะมีเวลาไปดูช่วงละครได้ก็กลับข่าวในช่วงดึกๆนะครับ
เข้าใจค่ะวันนี้ท่านตั้งใจว่าจะดูใช่ไหมคะ
ประธานโทษว่าไงนะครับ
ค่ะวันนี้ท่านตั้งใจว่าจะดูละครเหนือเมฆใช่ไหมคะ
อ๋อเมื่อเช้ามีนักข่าวถามนะครับว่าเคยดูไหมผมก็เลยบอกว่าเมื่อเป็นข่าวมาอย่างนี้ผมก็คงต้องกลับไปดูแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็อยากจะรู้ว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะค่ะแล้วพอท่านทราบข่าวอีกทีว่าละครเรื่องนี้ถูกถอดกลางอากาศท่านเสียดายในฐานะคนดูไหมคะ
เดี๋ยวนะครับสัญญาณผมเริ่มจะไม่ดี
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันถามซ้ำนะคะถ้า
อะไรนะครับ ครับ
ที่ท่านตั้งใจว่าจะดูหลังจากที่เป็นข่าวแล้วนักข่าวสอบถามจากท่านนะคะดิฉันก็เลยถามท่านในมุมมองของคนที่เป็นคนดูบ้างไม่ใช่รัฐมนตรีประจำสำนักนะคะว่าพอจะดูแล้วไม่ได้ดูเนี่ยใจคนที่จะเป็นคนดูท่านว่ามันก็เสียความรู้สึกไหมคะ
ตอบแทนไม่ได้นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นส่วนตัวเองก็คงจะต้องมาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเหมือนกัน แต่อย่างน้อยคงมีบ้างนะครับผมว่าคนที่ดูอะไรติดแล้วก็คงอยากดูนะครับแต่จะตอบแทนทุกคนว่าทุกคนคิดเหมือนผมคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
เข้าใจค่ะรัฐมนตรีคะยังได้ยินอยู่นะคะ
ครับได้ยินครับ
ค่ะท่านคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นว่ากันตรงๆแบบไม่ต้องใช้ภาษาสละสลวยมากนะคะเพราะมันค่อนข้างจะด่วนก็คือว่าเรื่องนี้ถูกถอดจากช่อง3กลางอากาศและเรื่องนี้จะกลายเป็นงานเข้ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทันทีเลยค่ะท่านเตรียมจะชี้แจงอย่างเป็นทางการยังไงอะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคำถามแรกว่าถูกถอดเนี่ยผมคิดว่าคงยังไม่ตรงนักนะครับ
ค่ะ
เป็นการที่ช่อง3เขาแจ้งว่าเขาขอระงับการออกอากาศเองนะครับก็ขอใช้ถ้อยคำให้มีความรู้สึกดีขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนจะถามว่ากระทบจะชี้แจงอย่างไรก็คงต้องชี้แจงตามความเป็นจริงนะครับชี้แจงตามความเป็นจริงแล้วอยู่บนพื้นฐาน
ค่ะ
และกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับผมคิดว่ายืนหลักความเป็นจริงเท่านั้นแหละครับผมคิดว่าจะสามารถที่จะพิสูจน์ได้หรือว่ายืนยันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกรณีละครเรื่องนี้งดออกอากาศไหมคะ
ยังครับขณะนี้ ผมคงเดินทางกลับเข้ากรุงเทพพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ได้ฝากให้ทางอสมทเขาช่วยติดตามประเด็นไว้ก่อนนะครับแล้วอย่างไรคงจะได้หารือกับทางผู้บริหารอสมทอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะรัฐมนตรีครับ พอทราบเรื่องนี้1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านได้มีการตรวจสอบกับใครเพื่อที่จะให้ข้อมูลแทนท่านได้ไหมคะ
หมายความว่าจะให้ผู้ที่
เช่น ใช่ค่ะเช่นอสมทถ้าดิฉัน วางสายจากท่านไปดิฉันสามารถสอบถามผู้บริหารอสมทได้เลยไหมคะ
ได้ครับคือเข้าใจว่าเมื่อสักครู่นี้ผม ไม่ได้ติดต่อทางฝ่ายท่านผอ.นะครับติดต่อฝ่ายกฎหมายซึ่งท่านผอ.ท่านก็อาจจะมีภารกิจอยู่ก็เลยได้ถามฝ่ายกฎหมายอยู่ยังไงก็ลองโทรติดต่อทางท่านผอ.คงจะทราบเรื่องแล้วล่ะครับ
ค่ะดิฉันใช้คำอนุญาตของท่านลองโทรติดต่อเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีขอบพระคุณมากค่ะสำหรับคำตอบวันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ ครับขอบคุณครับ